สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในกิจกรรมแนะแนวนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและผู้อื่นจากสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ต้องการพัฒนา 2. นักเรียนสามารถบอกความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความรับผิดชอบ ทำงานเสร็จทันเวลา ถ้าหากพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตจากรูปนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นในรูปนั้นคืออะไร รูปที่2นะคะ รูปที่3นะคะ และรูปที่4ค่ะ จากการดูภาพนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะ เราจะมีการมองภาพที่ต่างกันออกไปใช่ไหมคะ บางคนนะคะก็จะชอบมองจุดสีดำๆนะคะ แต่บางคนก็จะมองพื้นหลังที่เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะมีความแตกต่างกันนั่นเอง กิจกรรมในวันนี้นะคะ 1. ให้นักเรียนปิดตาแล้วไปหาไม้กวาดนะคะ 2. ให้นักเรียนเขียนมือข้างที่ไม่ถนัด 3. ให้นักเรียนใช้คอในการเขียน และสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนใช้ปากเขียนชื่อตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุธิดาชินวงศ์ค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปากเกร็ดค่ะ อยู่ม.6 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็น beauty blogger ค่ะ ก็คือเรียนด้วยแล้วก็รับงานพวกนี้ด้วย เช่นแบบว่าถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น beauty blogger ทำอะไรบ้างเหรอคะ ก็ <laughs> แต่งหน้าให้แบบว่าแฟนเพจดูค่ะ แล้วก็มีไลฟ์สดค่ะ แล้วก็อัดคลิปอะไรประมาณนี้ค่ะ อัดคลิปก็คือถ่ายกัน2คนกับน้องค่ะ แล้วก็มาตัดเองค่ะ คือหนูคิดว่าหนูไม่ได้พิการ หนูคิดว่าหนูเป็นเด็กปกติคนหนึ่งในสังคม แค่มีรถเข็น แค่หนึ่งรถเข็นแค่นั้นเอง หนูก็เป็นคนทั่วๆไป คือหนูคิดว่ามนุษย์คนเราอะค่ะ ไม่ควรแบ่งชนชั้นว่าเฮ้ยอีเนี่ยพิการนะ เฮ้ยกูปกตินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควรแบ่ง คือทุกคนก็คนเหมือนกัน คือหนูว่ากินข้าวเหมือนกัน คือทุกอย่างคือปกติเหมือนกัน แค่หนูเนี่ยใช้สิ่งที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเองค่ะ หนูอาจจะไม่ได้เกิดมาครบเหมือนคนปกติทั่วไป หนูอาจจะเกิดมาขาด แต่ว่าหนูไม่คิดว่าตัวเองขาด หนูคิดว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เขาให้เรามา เราก็ต้องใช้ขาสองข้างของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าขาเป็นของต่ำ ห้ามเล่นขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นของต่ำ หนูคิดว่าไม่ค่ะ ขานี่แหละพาหนูจากแบบว่าไม่มีคนรู้จักทำให้มีคนรู้จักได้ ก็คืออยากให้ทุกคนอย่างเงี้ยทำตามความฝัน แล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ
สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน
อะไร
เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด มองก็มองไม่เห็นจะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
คุณคิดยังไง ถ้าวันหนึ่งคนตาบอด จะเป็นครู
Okay, good morning, students.
สอนคนตาดี
Thank you. Please sit down. โอเค วันนี้เราเจอกันคาบแรกนะ เดี๋ยววันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนดีกว่าว่าเรามาครบกันหรือเปล่า นาริสลา อ้าว นาริสลาไม่มา อ่ะ นิชานัน ไม่มา นัทธิดา
ไม่มาค่ะ
ทางโรงเรียนอะ มีคำสั่งให้พี่มาสอนแทนครูไอซ์ก่อน
ครูไอซ์ จบครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในขณะที่ไม่มีใคร เชื่อว่าเขาจะเรียนได้
Secure desktop. Bullet ants. C. Bullet D. Where do you live?
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน
เนี่ยคนนั้นน่ะคนสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย ใช่ครูตาบอดจริงด้วยอ่ะ ลูกเราจะเรียนรู้เรื่องเหรอตาบอดมาสอนลูกเราเหรอ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
จริงด้วย กลัวจังเลยว่าลูกจะเรียนกับเขาอ่ะ พี่รู้ไหมชื่อ
อุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากที่สุด ไม่ใช่ความพิการ แต่เป็นทัศนคติของคนในสังคม
ทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้ว อยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยครับ
เชิญครับครูไอซ์
ถ้าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนคือการพัฒนาเด็ก ถึงผมจะมองไม่เห็น แต่ขอให้ผมได้สอน ได้เห็นอนาคตที่ดีของเด็กๆด้วยนะครับ
สิ่งที่ทำให้ครูไอ ไม่เคยยอมแพ้ คืออุดมการณ์ ของความเป็นครู
สอนห้องธรรมดายังยากเลย นี่ต้องมาสอนห้องท้ายๆน่าหนักใจแทนเขานะครับ
วันนี้ไปสยามปะไปดิปะ
สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด มองก็มองไม่เห็นจะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
แล้วครูต้องทำยังไงเราถึงจะเข้าเรียน
งั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าดิ ใช่ครูทำได้ปะล่ะ
สิ่งที่เราทำบางทีเราอาจจะดื้อบ้าง ครูไม่เคยโกรธเราเลย ครูอาจจะดุไปบ้าง แต่สิ่งที่ครูทำเนี่ย ก็เพื่อครูอยากเห็น ครูอยากให้เราเป็นนักเรียนที่ดี อยากให้เรา มีอนาคตที่ดี เราทำเพื่อตัวเองบ้างนะ
Temperature เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าแปลไม่ออก has a high temperature คืออะไร เออ มีไข้สูง
B L S N 1
What the answer is
อ้าวก็ครูไอบอกว่าใครตอบก่อนแพ้อะ บอกก็เพียงสายตาเท่านั้น แต่จิตใจก็ยังผูกพันความ
วันนี้เรามีเทคนิค เวลาเราจำไม่ได้ ให้เราลองหลับตาครับหลับตา เวลาหลับตาเราจะมีสมาธิมากขึ้น ไหนลองสะกดให้ครูฟังอีกรอบสิ
PAJAMAS
Pajamas ถูกต้อง
วิธีนี้ดีอะครู
เพราะฉะนั้นเวลาเราจำคำไหนไม่ได้ ให้เราทำไง
ตก
ตกไม่ใช่ เราต้องทำไง อีกทีหลับตาเนาะ
Slideshow slide midterm revisions of topics.
พี่ครับ ถ้าผลสอบกลางภาคของม.2/5 ออกมาไม่ดีนะ ครูไอซ์จะไม่ได้บรรจุใช่ไหมครับ
ขออนุญาตค่ะครูไอซ์ ครูไอซ์คะคำนี้พวกหนูว่างไปติวให้หน่อย
ได้สิ
ไป
ผมเชื่อว่ามีคุณครูอีกหลายท่านมากๆที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆก็อยากจะฝากว่าให้ทำต่อไปครับแล้วความดี สิ่งที่ท่านทำ จะทำให้ท่าน มีความสุขเองครับ
เรื่องของครูไอ อาจเป็นแสงสว่างเล็กๆจุดหนึ่ง ที่จะช่วยให้ระบบการศึกษาไทย มองเห็นคุณค่า ของอาชีพครู
จากการที่ได้ดูคลิปวิดีโอของพี่ฝ้ายนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังหรือสังเกตนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าพี่ฝ้ายมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือให้เรานะคะอยู่กับสิ่งที่เหลืออยู่ ไม่ใช่ไปมองสิ่งที่ขาดหายนะคะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปมองสิ่งที่ขาดหายนะคะ เราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เรามี ก็จะทำให้สิ่งที่เรามีนั้นอาจจะหายไปก็ได้นะคะ โดยพี่ฝ้ายนะคะ เขาจะไม่มองตัวเองว่าเป็นคนพิการ แต่เขามองเห็นถึงคุณค่าในตนเองนะคะ จึงทำให้พี่ฝ้ายนะคะ พยายามฝึกฝนแต่งหน้านะคะ จนเป็นที่ยอมรับในสังคมนะคะ และอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือครูไอซ์ครูไอซ์เป็นคนที่ตาบอดนะคะ เมื่อไปอยู่ในโรงเรียนเป็นยังไงคะ เด็กนักเรียนก็ไม่ยอมรับถูกไหมคะ เพราะว่าเด็กนักเรียนนะคะ ไม่เชื่อในศักยภาพของครูไอซ์ว่าคนตาบอดจะมาสอนเราได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่ครูไอซ์ก็ไม่ท้อถอยนะคะ ไม่ละความพยายาม ครูไอซ์มีความมุ่งมั่นนะคะ เพราะว่าเขามองเห็นถึงคุณค่าในตนเองนะคะ ว่าเขานะคะสามารถที่จะดูแลนักเรียนได้นะคะทำให้ครูไอซ์นะคะ มีความตั้งใจและมีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ จนทำให้ครูไอซ์นะคะ สามารถที่จะไปอยู่ในใจของนักเรียนได้ เห็นไหมล่ะคะว่าการที่เราเห็นคุณค่าในตนเองนั้นมีความสำคัญขนาดไหนนะคะ เพราะการที่เราเห็นคุณค่าในตนเองนั้นนะคะทำให้เรานะคะเข้าใจตนเองนะคะ สามารถที่จะกำหนดเป้าหมาย และแสดงพฤติกรรมอย่างเหมาะสมได้ในทุกสถานการณ์นะคะ และนอกจากการที่ว่าเราจะเข้าใจตนเองแล้วนะคะ เราจะต้องเข้าใจผู้อื่นด้วยนะคะยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะเกิดมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาเราเจอคนที่มีความแตกต่างกับเรานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะไปดูถูกว่าเขานะคะ เพราะว่าแต่ละคนล้วนก็มีศักยภาพในตนเองนะคะ เพียงแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ได้ค้นพบศักยภาพในตนเองนะคะ คุณครูก็มีงานให้เด็กๆทำกันนะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะตระหนักถึงคุณค่าในตนเองและผู้อื่นนะคะ
คำถามนะคะ นักเรียนชอบอะไรในตนเองมากที่สุด คำถามข้อที่2นะคะ นักเรียนคิดว่าอยากพัฒนาอะไรในตนเองมากที่สุด คำถามข้อที่3นะคะ นักเรียนคิดว่าสามารถนำสิ่งที่อยากพัฒนามาปรับเปลี่ยนตนเองและเพื่อนอย่างไรบ้าง เพื่อให้เกิดการเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นมากขึ้น